สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสาร2เรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ซึ่งเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาท โดยหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้พี่น้องประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทไปตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม และสามารถลงทะเบียนต่อเนื่องได้ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะคะ ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี และสำหรับใครก็ตามที่ลงทะเบียนแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิตอลว่าตอนนี้เนี่ยสิทธิ์ของเราอยู่ที่ขั้นตอนใดนะคะ นั่นก็คือเราสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ โดยทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะ หลังจากนั้นระบบจะเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน ให้เรากดปุ่มยืนยันข้อมูล เสร็จแล้วกรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง SMS นะคะ เมื่อกรอกรหัสหรือ OTP ที่เราได้รับมาเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดปุ่มอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล และระบบก็จะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของเรานั้นอยู่ที่ขั้นตอนใดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบางคนก็ขึ้นสถานะเป็นขั้นตอนที่ 2 บางคนขึ้นเป็นขั้นตอนที่ 3 หลายๆคนก็สงสัยว่าจะต้องอยู่ที่ขั้นตอนใด นั่นก็คือสำหรับขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยู่ในขั้นตอนที่ 3 แล้วนั่นหมายความว่าระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ และในวันที่ 22 กันยายนนะคะ ถึงจะมีขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 โผล่ขึ้นมา นั่นก็คือใครอยู่ขั้นตอนที่ 4 หมายความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ และถ้าหากว่าใครได้ขั้นตอนที่ 5 ก็คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทุกคนจะต้องอยู่ที่ขั้นตอนที่ 3 ถึงจะถือว่าเราลงทะเบียนสำเร็จนั่นเองนะคะ ส่วนการประกาศผลจะเป็นวันที่ 22 กันยายน 2567 นั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องที่2นะที่จะต้องมาเรียนแจ้งในวันนี้นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางภาครัฐได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินคืนผ่าน 3 ช่องทางเพื่อเป็นการคืนเงินให้กับเหยื่อที่ถูกมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนั่นเองนะคะ โดยทางปปง.ได้เปิดให้เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลงทะเบียนขอรับเงินคืนผ่าน 3 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตามที่มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยให้โอนเงินมูลค่าเสียหายนับแสนล้านบาทนั้น ล่าสุดจากข้อมูลพบว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ยึดทรัพย์เป็นของกลางแล้ว เงินสดรวมแล้วเยอะมากๆเลยนะคะ รวมทั้งยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกจำนวนหนึ่ง รวมแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทเลยนะคะ และสำหรับทรัพย์สินที่ยึดมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ก็จะมีการเฉลี่ยทรัพย์สินคืนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหาย โดยจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเกี่ยวกับการยึดทรัพย์ภายใน 90 วัน เพื่อให้ประชาชนมายื่นคำร้องขอรับการคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งผู้เสียหายจะได้รับการชดใช้คืน เมื่อศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาถึงที่สุด ให้ผู้เสียหายได้รับเงินชดเชยคืนแทนการสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้เสียหายและตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์ผ่าน 3 ช่องทางนั่นก็คือ 1 ยื่นด้วยตัวเองนะสำนักงานปปง 2 ยื่นทางไปรษณีย์แล้วก็ลงทะเบียนส่งถึงสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเลขที่ 422 ถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพ 10330 โดยวงเล็บมุมซองด้านบนว่าส่งแบบคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์รายคดีนะคะ และ 3 ก็คือยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทาง www คุ้มครองสิทธิ์ .amlo.go.th นะคะ หรือว่าสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 022193600 หรือว่าโทร 1710 นั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสาร 2 เรื่องสำคัญ มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ